นี่จ้ะชิ้นก็ใหญ่ๆอย่างนี้นะจ้ะนะเพื่อนๆนะ ชิ้นใหญ่ๆ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะวันนี้ จะ เจียวแคบหมูเพื่อนๆจอยจะทำชิ้นใหญ่ๆเนาะสไตล์ฝรั่งเพื่อนๆนะ หมูที่จอยไปซื้อกับพี่ทรายวันที่ไปเดินนั่นแหละจ้ะนะไปเดินห้างนั่นแหละก็นี่จอยจะหั่นชิ้นใหญ่ๆนะเพื่อนๆนะจอยจะไม่ทำสไตล์เล็กๆนะเพื่อนๆจอยจะทำสไตล์ฝรั่งเขากินฝรั่งเขาขายที่นี่เขาจะทำชิ้นใหญ่ๆฝรั่งที่นี่นะตามร้านขายหมูเพื่อนเพื่อนแอนดี้นะ เขาก็จะทำแคบหมูขายละเขาฉลาดละเขารู้วิธีการทำแคบหมูแล้วเพื่อนๆ เขาจะใช้ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะอันนี้จอยหั่นเองนะเพื่อนๆนะชิ้นใหญ่ๆนะเพราะเพื่อนๆต้องคิดว่าตอนที่ว่าเราเจียวไปนะมันรีดน้ำมันออก มันก็จะกลายเป็นชิ้นเล็กนะเพื่อนๆถ้าเราไปหั่นชิ้นเล็กๆอ่ะเหมือนก็กินกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะนะมันไม่ใช่มันคนละ feel เลยเพื่อนๆสำหรับจอยจอยชอบชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็มันหนาๆมีแบบมีเนื้อนิดๆติดๆอ่ะนะ นี่ จอยไม่รู้ใช้กี่โลเพื่อนๆเพราะว่าจอยซื้อมาประมาณ 3-4 แพ็คเนาะ ที่จอยซื้อมา ตอนไปห้าง แล้วก็มาหั่นอ่ะจอยคือไม่เคยชั่งกิโลว่าต้องใช้หมูกี่โลต้องอะไรเงี้ยใช้เวลาการเจียวกี่นาทีกี่ชั่วโมงคือจอยจะเจียวจนกว่ามันจะได้ที่จ้ะจนกว่ามันจะ กรอบนั่นแหละเนาะกรอบเหลืองอย่างตามที่เราต้องการนะจ๊ะนะจะไม่กำหนดเวลานะแล้วก็จะไม่มาชงมาชั่งอะไรทั้งนั้น นะเพื่อนๆ จอยก็หั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยแหละแล้วทีนี้จอยก็ได้หมักเกลือเอาไว้แล้วจ้ะ1 ชั่วโมงนะเพื่อนๆจอยหมักเกลือ1 ชั่วโมง มันจะได้มีรสก่อยๆจ้ะใครจะหมักไอ้นี่ก็ได้รสดีก็ได้นะเพื่อนๆแล้วแต่จ้ะสูตรใครสูตรมันเนาะ เพราะว่าการทำอาหารทุกคนทำไม่เหมือนกันจ้ะนี่ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้จ้ะมันเยอะๆที่ทำนี่เพราะว่าแอนดี้ชอบน้องแอนน้องไมค์ชอบจ้ะแล้วก็ตัวจอยเองก็ชอบเพื่อนๆเดี๋ยวมาลงมือเตรียมเจียวกันเลยจ้ะเพื่อนๆ โทษทีนะเพื่อนๆนะจอยปั่นผ้าด้วยตอนนี้เช้าอยู่เลยจ้ะนะประมาณ 8:30จ้ะแต่ว่าไอ้ข้างนอกอ่ะมันมืดเพื่อนๆลมนี่แรงมากเลย เอาใส่ลงไปจ้ะเยอะมากเพื่อนๆค่อยๆเจียวด้วยไฟอ่อนจ้ะอย่าไปไฟแรงมันจะไหม้ มันจะกระเด็นด้วยเพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆไปไม่ต้องไปเติมน้ำมันหรือน้ำเพื่อนๆบางสูตรเขาอาจจะเติมน้ำมันนิดนึงเติมน้ำอะไรอย่างเงี้ยจอยไม่เติมอะไรทั้งนั้นจ้ะ นะจอยก็จะทำของจอยอย่างนี้แหละใส่ไปเยอะๆเดี๋ยวมันเจียวลงไปเดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปจ้ะ น้ำมันหมูเราก็สามารถเก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งเอาไว้ผัดผักอะไรเงี้ยเพื่อนๆนะ จอยก็เก็บเอาไว้อยู่จ้ะเอาไว้ผัดผัก นี่เยอะมากล้นกระทะเลย กระทะใหญ่กว่านี้ไม่มีจ้ะ นี่จ้ะนะค่อยๆเจียวเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็รีดน้ำมันออกไปเรื่อยๆแต่ว่าหมูเยอะขนาดนี้น้ำมันมันต้องเยอะนะเพื่อนๆนะพอเราได้น้ำมันสักครึ่งกระทะเทน้ำมันทิ้งเพื่อนๆนะ ถ้าเพราะข้างล่างน้ำมันมันต้องรีดออกก่อนอยู่แล้วนะ พอได้น้ำมันพอเห็นน้ำมันเกือบจะครึ่งกระทะเทน้ำมันออกไว้ก่อน แล้วก็ เจียวต่อไปเพราะว่าหมูข้างบนเนี่ยมันยังไม่ได้เจียวใช่ไหมล่ะน้ำมันยังไม่ออกถ้าเราไม่เอาน้ำมันออกมันจะล้นกระทะจ้ะนะ จอยก็ใส่ไอ้นี่ลงไปด้วยจ้ะนะใบเตยเพื่อนๆเนี่ยจอยได้ใส่ใบเตยลงไปด้วย มันจะได้หอมๆจ้ะ ก็ เจียวเข้าไปเรื่อยๆจ้ะด้วยไฟ2 องศาจอยเปิดที่เลข2ค่ะเพื่อนๆไม่ใช่2องศาจอยเปิดเตาที่เลข2จะไฟอ่อนจ้ะนะ ถ้าไฟ เลข3นี่ก็คือไฟปานกลางเพื่อนๆนะสูงสุดนี่คือเลข6นะเพื่อนๆนะไฟแรง อันนี้จอย ก็ เจียวด้วยไฟอ่อนจ้ะ เพราะว่าถ้าเจียวไฟแรงมันจะกระเด็นนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะน้ำมันเขาก็ออกเยอะแล้วจ้ะตักออกหน่อยจ้ะนะเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งหรอกจ้ะเก็บเอาไว้ผัดผักเพื่อนๆแป๊บนึงเข้ามาใกล้ๆมันร้อน ตักเขาออกจ้ะมันเยอะ จอยก็ได้ เคี่ยวมานานแล้วเพื่อนๆค่อยๆเคี่ยวมาเนี่ยไฟอ่อนๆเกือบ3 ชั่วโมงแล้วเพื่อนๆเมนูที่ยากลำบากใช้เวลานานมากเนี่ย แต่ทำไงได้เนาะจะกินนะเพื่อนๆเราอยากจะกินเราก็ต้องทำ ไม่ทำก็ไม่ได้กินนะค่อยๆ เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆเพื่อนๆนี่เคี่ยวเจียวเคี่ยวเขาได้ไงใช้คำศัพท์ไม่ถูกต้องอีกละ นะจ๊ะ เจียวเข้าไปเรื่อยๆจ้ะ ไฟอ่อนๆ นี่จ้ะจอยก็จะพักไว้ให้เขาเย็นก่อนนะเพื่อนๆแล้วจอยจะมาทอดซ้ำอีกรอบเพื่อนๆพักเขาไว้ให้เย็นจ้ะเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาทอดซ้ำนะเพื่อนๆนะ มันจะได้กรอบกว่าเดิมจ้ะตอนนี้แค่รีดน้ำมันเขาออกจ้ะ จอยก็ได้มาตั้งไฟนะเพื่อนๆไฟอ่อนเหมือนเดิมเพื่อนๆเพราะว่าจอยจะให้แบบว่ามันออกกว่านี้หน่อยแล้วเนี่ยมันยังแบบว่ามันเจลลี่อยู่เลยไงมันยังไม่แข็งตัวเพื่อนๆเราต้อง เจียวเขาต่อไปจ้ะนะบางอันก็แข็งตัวบางอันก็ยังไม่แข็งเนาะเนี่ย เราต้องค่อยๆเจียวเข้าไปอีก ประมาณอีกยาวไกลอยู่เพื่อนๆกะเวลาไม่ได้ มันสังเกตด้วยตาจ้ะนะ นี่จ้ะ น้ำมันก็จะออกมาเรื่อยๆเพื่อนๆจอยก็ได้เปิดไฟแรงแล้วตอนนี้เริ่มเปิดไฟแรงแล้วจ้ะ ตอนนี้จอยก็ต้องแบ่งจ้ะต้องแบ่งทำแบบนี้เอาเพื่อนๆ ต้องแบ่ง ทอดจ้ะมันจะได้กรอบ ตอนนี้ก็ตอนสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆนะ ทอดหน่อยสไตล์จอยเองนี่แหละจ้ะ เปิดไฟแรง แรงสุดนะจ๊ะ นี่จ้ะชิ้นก็ใหญ่ๆอย่างนี้นะจ้ะนะเพื่อนๆนะ ชิ้นใหญ่ๆ นี่จ้ะสุกแล้วจ้ะนะก็ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะชิมให้ดู จอยชอบแบบนี้นะจอยไม่ใช่ว่าชอบให้มันฟูมากๆนะเพื่อนๆนะนี่อันคนละสไตล์นี่ของฝรั่งเขาจะประมาณนี้เพื่อนๆจะมีมันตรงนี้เยอะๆนะ หนังก็ไม่ต้องฟูมากเหมือนของบ้านเราเพื่อนๆเราจะชิมอันไหนให้ดูล่ะ เลือกหาชิมอันนี้เล็กๆ นี่จ้ะ อร่อยเพื่อนๆออกก่อยๆไง จ้ะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย